สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทั้งหลายนะตอนนี้เราก็อยู่ในหนึ่ง โปรแกรมหน้าจอโปรแกรมมาอิมเมจไอเวนเตอร์สักอย่างนะโปรแกรมที่ animation Minecraft นะฮะดูพื้นยากก็น่าจะรู้นะเวอร์ชัน 0.7 นะฮะลองมาเล่นอ่อนๆกันคือผมไม่ใช่ลองเล่นดิผมเล่นผมทำไม่ค่อยเก่งนะถ้าที่ทำไปก็วันนี้จะ ลอง มาสร้าง อะไรดีวันนี้เรามาทำอะไรดีผมอยากพวกที่เอาคนสู้กับคนใช่ไหม เอาวิสเอ้ยจะเอาวิส ไหนลองเอาวิส วิส ใส่ skin ผมอยากรู้ว่าวิสใส่ skin ตัวฮัตเตอร์จะเป็นยังไงนะแกงเตอร์ เล่นโอ้โห เตอร์ นายอ่อนมาก เฮ้ยเดี๋ยวพอเถอะ โอเค วันนี้ก็จะเอาวิทมา สู้กับวิทนะ คือตอนนั้นอาจจะทำ iron golem สู้กับ iron golem แล้วคลิปแม่ง fail fuck จริงสัน จะเบียดอันไก fuck fuck แดก fuck subscribe อ๋อลืมพูดเลยนะ คลิปนี้สนับสนุนโดย ผมเองนะฮะ และสนับสนุนโดย My In Metal นะฮะ และสนับสนุนโดยฮัตเตอร์สนับสนุนโดยคนหลายๆคนนะแล้วก็ตอนนี้หาสปอนเซอร์นะฮะ หาสปอนเซอร์นะฮะหาสปอนเซอร์หาสปอนเซอร์โอ้ช่างหัวแม่มา โอเคเล่นดีกว่า ต้องคลิกอย่างนี้นี่ นี่เลยนะ เฮ้อ ฉันนั้น เดินดีกว่า ทำลักษณะเป็นเดินเดินนะ ฉันยืนขึ้น ฉันว่านะฉันจะเดินไปนะ นี่ถ้ากดตามมันช้า ฉันว่าฉันจะเดินไปด้านหน้านะเอ้ยจากภาพท่านไม่เป็น ภาพอย่างเงี้ยฉันว่าฉันจะเดินไปด้านหน้านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ฉันว่าฉันจะเดินไปด้านหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ เอ้ากรรมทำไมคืออยากให้ตัวนี้ติดตามอะทำไง งี้ใช่ไหมก็ ไอ้พวกนี้มีไปทำไมเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ เออ เอาล็อกล็อก เอาเออได้แล้ว เนี่ยก็จะติดตามกันนะฮะ อย่างเงี้ยดูปึ๊บเนี่ย ปึ๊ดปึ๊ดเอากำ อ๋อเอาอะไรนะ โอเคเฟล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  เอาคือคนใส่ทั้งหมดเลยอะ ปะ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 ไม่ต้องเหลือสักอย่าง คลิกรัวคลิกรัวคลิกรัว ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาผมว่าเอาคนสู้กับคนนะ แอดกัน นี่คราวนี้นี่ต้องอย่างนี้นี่ ผมว่าผมจะเอาตัวใครดีเนาะ ตัวใครดี เอาใครสู้กับใครดีเนี่ย หาดีกว่า ขอหน้าจนนั้นไปแป๊บนึงนะไปหา skin คนมาเนี่ย แนะนำนะเข้าที่โนวาสกินนะ คุณจะเจอ skin มากมายให้คุณหลายเลือกนะแค่คุณทำเป็นนะคุณจะมี skin เยอะแยะนะฮะแต่ผมก็ลง skin ไม่เป็นครับไม่งั้นไม่ใช้ดีเขื่อนหรอกครับไม่ซื้อนะฮะไม่ต้องซื้อนะ คุณเตอร์ก็ได้ ID ไปเลยนะครับตัว MEDVE นะฮะ อะไรนะ ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว คือความจริงตอนนั้นจะทำ skin พี่เมทิโค แล้วก็ โดนด่า ลองเอาลงก็มีคนมาเหม็นด่าว่าแม่งลอกเลียนคนอื่นนะ เฮ้ยผมว่าก็เอาตัว พัตเตอร์เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่า แค่ เอาตัว เอ้ยคราวเนี้ยให้พัตเตอร์เป็นตัวเด่นเดี๋ยว นี่ต้องให้คุณเตอร์นะ สวม skin นักแม่นปืนเหรอ คราวนี้จะให้เตอร์มายิงปืนกัน ปืน skin ตัวยิงปืนสวย ความกำ ลองดูดิ skin นี้เท่ไหมนะสำหรับคุณเตอร์โอ้โห ไรค่ะ อ่ะลองหาตัว MEDV อ๋อ อ๋อตัวเตอร์ตัวเตอร์เตอร์เตอร์ไหนไหน เอากำ เออเออเออ ไม่สวยอะ skin นี้ไม่สวยอะไม่เอาอะ ไม่เอาคุณเตอร์ เอาใครดี อยากได้มือปืนอะ เอาใครดีอะ เออเอาใครดี ทำไมไม่มี skin คุณเตอร์อะ MEDVE เนี่ย เปิดดิ เออนี่ไง อ่า นี่เตอร์ใส่หัวมาแล้วนะโอ้โหไร้ค่าโคตรเลยเตอร์ โอ้โหไร้ค่าโอเค คราวนี้เอาตัวใครเป็นตัวเอกดีเนี่ยเราได้ตัวเตอร์เป็นตัวเอกก็เดี๋ยวเตอร์แม่งด่าอีกโอเคใช่ไหม ไหนไหนเตอร์ก็ไม่ดูอยู่ละเออนี่อย่างนี้เลย เออเนี่ยใครไม่รู้แต่ชื่อ MEDV เหมือนกัน อ่ะกดดาวน์โหลด ทีนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ กดดาวน์โหลดสิฟะเออกว่าจะได้ โอเค เอา โอเค อะไรเนี่ยนี้รีมูฟไปไม่แข่งไม่รู้ เอ้ยไม่ต้องแอดสิ เออ อย่างนี้ ไม่เก่งนะยอมรับนะ skin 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 ใครไม่ช่างมันโอเคเลยเนี่ย โอเค ซิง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  ปึ๊บ เนี่ยแยกก่อนแยกก่อน แยกใครไม่รู้ออกมาก่อน ต้องเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนตัวเอ้นี่เออ เฮ้ยต้องเป็นนะซอมบี้ไปไหนนะซอมบี้ ซอมบี้ แล้วก็ add item มันหาได้นะผมมีนี่ เตอร์นายต้องเป็นมือปืน ปืนไม่แน่ใจว่าน่าปืนเนี่ย รู้สึกว่ามันใช้ปืนน่ะ นี่ปืนอ่ะเนี่ยฮะ ไงเป็นบล็อกไง ฮะ กี่ทีกี่ทีก็เป็นบล็อกนะเนี่ยไม่ใช่ปืนเลยนะเนี่ย ไร้ค่ามากเลยเนี่ยบอกเลยเนี่ยไร้ค่ามากนะอ๋อ อ๋อแล้วมันบั๊ก ปืนอะมันไม่ได้ทำไงดี เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันลักษณะอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย เอออะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะไม่โดนใจวัยรุ่น อะไร add item ปกติก็ได้โอ้อะไรอะ fail อะ fail เลยนะรู้เปล่าเรา fail อะ อะไรเนี่ย นี่มันอะไร อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยอ่ะนี่ what is this โอ้ อะไรค่าบ้างเลยนะ กด delete ไปเอ้ยกด remove ไป การสร้าง animation นี้ใช้เวลานานนะเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่าจะนานขนาดนี้เนาะ ปืนอ่ะปืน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 ปูม ใช้นี่เลยนะ คิดซะว่ามันคือปืน เอออย่างนี้ก็ได้นะกลับด้านก็พอ อย่างนี้ต้องอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บเนี่ย ลักษณะปืนละ ปึ๊บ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 90โอเค มันต้องอย่างนี้ ตอนเริ่มคุณเตอร์ก็ถือปืนนะ ซิงซิง คุณเตอร์อย่างนี้ตรงนี้ก็ ลักษณะเตอร์เดินนะฮะ เอ้ยเนี่ยขอให้มันเป็นคุณเตอร์ เป็นลักษณะ คุณเตอร์ก็ ฉันจะเดินเดินไป แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น change walking อะไรสักอย่างเนี้ย แล้วตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยตอนเนี้ยต้องทำให้มันหาย หายต้องปรับตรงนี้แล้วก็ 0แล้วก็ตรงนี้ ตรง นั้นก็ต้องค่อยๆมันจะลางนิดนึง ตรงนี้ ต้องสูงขึ้นปื๊ดเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นอย่างนี้นี่ พืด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 เนี่ย คือคอนเตอร์ก็ต้องเดินนะใช่ครับต้องเดินค่ะ อันนี้ก็ถือไปนะ กำลังจะเดินเดินไปนะฮะ ลองดู ซึ่งฉันจะเดินเดินไปเดินไปพร้อมกับฝูงปืนฉัน ฉันจะเดินเดินไปพร้อมกับฝูงฉันแหมฉันเกิดมาแล้ว แล้วตรงนี้ เตอร์ก็ อย่างนี้ก่อนต้องอย่างนี้ก่อนไอ้ตัวนี้ก็แบบปรึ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 บ ประมาณนี้แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ พอตรงนี้ แขน ยังไงอย่างนี้อ๋อ180เอ้ยไม่ใช่ ลบ180เออ ใช่ปะนะโอ้โห คนละข้างเลย มันต้องอย่างนี้เอ้ยผิดผิดเนี่ยมันจะอย่างเงี้ย อ๋อลบ90เออ แหม เนี่ยปื๊ดนี่ใช่ไหม คุณเต้ยก็ ทำท่าหัน หัวหันหันเอ้าหัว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 ว้าวว้าวว้าวล็อกเกลือแบบ ทำสเต็ปจิกจิกดิ้งนิ่งนิ่งไม่ใช่ละ ฮะอะไรวะมีอะไรนะโหหัวพลิกได้เฮ้ยกลับกลับกลับ ฮัตเตอร์ก็หันดูเฮ้ยอะไรอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อย่างนี้ดูอย่างนี้ นะลองดูก่อน ไม่เก่งนี่เฮ้ยฉันจะเดินเดินไปพร้อมกับถุงปืนของฉันเฮ้ยฉันเกิดแล้ว เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยไม่เห็นได้ยินเลยเอ้ยเสียงอะไรอะ ฮะซอมบี้ หัวต้องกลับมาศูนย์แล้วก็ เฮ้ยโดดขึ้นเอ้ยเอาหัวหลุด เฮ้ยอะไรอะ โดดขึ้นปื๊ด ตัวต้องหัน180องศาเซลเซียส นี่ปื๊ดเนี่ย เดี๋ยวกับบอยเบน เฮ้อ แล้วก็ปืนขึ้นมาปื๊ดปืนขึ้นตาม ซอมบี้ก็ทำหน้าหัน What is this อะไรเนี่ย ต้องอย่างนี้แหละนี่ต้องมีลักษณะหันเออ ฉันจะเดินเดินไปนะฉันจะต้องไปด้านหน้านะเพื่อไปสนามซ้อมปืนที่ไหนสักแห่งนะเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย เนี่ยมันจะมีเฟลคือเฮ้ยถุงอันเนี้ยมันจะค่อยๆเลื่อนขึ้นใช่ไหมจนถึงตรงเนี้ย อย่างเงี้ย เราต้องทำอย่างนี้เอ้าอะไรเนี่ย มันต้องอย่างนี้นี่ตอนเนี้ย คือนะมันจะขึ้นใช่ไหม เราก็ต้อง ตรงนี้ก็เอ้ากำไม่เข้าใจ What is it เอ้าแป๊บนึงขอลองใส่ มันยังไงนะปรืดปรืดปรืดเนี่ย มาแล้วจ้ะ เอาก็อย่างนี้ก็ปรืดเนี่ยเปลี่ยนมือข้างที่ถือ เท่กันไปแล้วนะครับเท่กันไปแล้วคนเตอร์